สวัสดีครับผมเอิร์ธ
สวัสดีครับ
Audio City ครับผม
นัท Audio City ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวตัวสินค้า JBL Control สองห้าขีดหนึ่ง ซึ่งนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงติดผนังของ
ครับผม
เจบีแอล นะครับ จากที่เราจะเห็นว่า เจ บี แอล เนี่ยมีเป็นลำโพง พี เอ หรือเป็นลำโพงบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยอ่าวันนี้เราก็เอาตัวไปติดเพดานมาให้ดูบ้าง
ซึ่งตอนนี้สเปคคร่าวๆก็ประมาณไหนครับพี่นัทผมไม่อยากพูดเดี๋ยวมันจะเก่งเกิน เดี๋ยวให้พี่นัทพูดแล้วกันนะครับผม
โอ้ได้ครับ ตัวนี้เป็นลำโพงสองทางครับ ขนาดก็จะเป็นขนาดเล็ก ห้า นิ้วนะครับ ห้า นิ้วเนี่ยก็หมายถึงดอกวูฟเฟอร์ที่ขับเสียง low จะเป็นขนาด ห้า นิ้ว แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยจะเป็นขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า กำลังขับก็จะเป็น สองร้อย วัตต์ครับ ก็จะกันน้ำกันฝุ่นด้วยเป็น ไอ พี สี่สิบสี่ ครับ มุมกระจายเสียงของตัวนี้ครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย องศา แล้วก็จะตอบสนองความถี่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ เคเฮิรตซ์ครับ ทำความดังเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยสิบหก ดี บี ครับ
และการใช้งานเหรอครับพี่นัท
สำหรับรุ่นนี้ครับก็จะเป็น สอง ระบบเหมือนกัน ขับโอห์มที่ แปด โอห์ม แล้วก็มีหม้อแปลงของโวลไลน์ให้ด้วยครับ
ทำไมข้างหลังไม่มีคำว่าโอห์มเลยครับพี่นัทมันมีคำว่า true อะครับผม อ๋อ ก็นี่ใช่ไหมที่เขาเขียนอยู่แปดโอห์มเท่ากับ
ครับ
into setting ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อก็คือ
คือถ้าเราใช้โอห์มเนี่ยเราก็ปรับไปที่ True ได้
อ๋อ โอเคครับและไอ้ขาตั้งโมเดลนี่คืออะไร
ครับผม ขานี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ติดตั้งที่ติดกับผนังมีแถมให้เราด้วย
อ๋อ ก็คือแถมไปเลย ก็คือเอาตัวนี้เสียบกับลำโพง ใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ แล้วก็ด้านนู้นก็ยึดน็อตติดกับไอ้นี่ได้เลย ผนังได้เลย เขาจะขายเป็นคู่นะครับรุ่นนี้ใช่
อ๋อ เป็นคู่ กล่องหนึ่งมาสองตัวไม่ใช่แยกกัน
ใช่ครับ
ก็คือกล่องหนึ่งจะมีสองขาสองลำโพงเตรียมพร้อมให้
อืม ครับ
อ๋อ โอเคครับ
ดีไซน์เอิร์ธว่าไง ลำโพงตัวนี้
อืม ชอบนะพี่ จริงๆก็ชอบ น้อยแต่แต่เยอะอยู่น้อยแต่เยอะ
อ่า
คือถ้าข้างหน้าดูอ่ะ มันจะดูเหมือนแบบนิด เหมือนลำโพงแบบ เหมือนไม่มีอะไรมาก แต่พอมาตั้งคู่กันแล้วมันสวยอยู่อะพี่
ครับ อืม ก็คือได้เรื่องของความสวยงามด้วยเวลาไปติดตั้ง
ใช่ครับ แล้วผมคิดว่าตัวเล็กประมาณนี้ก็ใช้งานได้หลายสถานการณ์
อืม ใช่ครับ
หลายสถานที่ ห้องแคบ
ใช่
ห้องกว้าง ใช้ได้หมด ห้องกว้างก็เน้นจำนวนหน่อย
ใช่
อาจจะซื้อสักสิบคู่อะไรอย่างงี้
ครับ
สิบคู่ก็ประมาณยี่สิบตัวผมว่าตั้งไปเลย
<laughs> ครับผม
เท่ๆ
อ่า
ซื้อได้นะผม Audio มีครับผม
ใช่ จริงๆก็มีขนาดอื่นด้วย แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีอ่า
<laughs> อ่ามารีวิวให้ใหม่
หรือใครอยากดูขนาดก่อนก็สามารถไปชมได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ
ใช่เว็บไซต์เรามีทุกตัวนะครับผม เดี๋ยวผมบอกแอดมินดูแลเว็บไซต์ให้ผม
ครับ ได้ครับ
<laughs> ต่อไปจะมาลองฟังเสียงตัวนี้ดูว่า
ครับ
เสียงออกเป็นยังไงพี่นัท โดยเราจะใช้เสียงในระบบวอลไลน์เนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับ เสียงเป็นไงครับพี่นัทเมื่อกี้ผมฟังเสียงดีนะพี่นัท
ผมชอบนะครับสำหรับลำโพงขนาดนี้แล้วให้เสียง
เสียงดีเลย ใช่ตัวเล็กแค่นี้นะ
ที่ชัดขนาดนี้
ตัวเล็กแค่นี้เสียงชัดมาก
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมหรือลูกค้าคนไหนที่ฟังก็คงจะเห็นกันว่าเสียงถือว่าดีสำหรับลำโพงที่ขนาดแค่ห้านิ้วนะผมดีมาก
อืม ครับ
สำหรับใครที่สนใจคู่นี้ก็ติดต่อได้ที่หน้าเว็บ audiocity หรือ ไลน์ at audiocity ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ